<laughs> ขอโทษทีนะ พอถึงฤดูโยกย้ายมันก็จะยุ่งๆหน่อยแบบนี้แหละ และนี่ทำงานสอบสวนกลางมาสองปีกว่าแล้วเนี่ยเบื่อหรือยัง
ไม่เบื่อหรอกครับ เราทำงานเพื่อประชาชน เราเบื่อไม่ได้ครับ แต่ผมก็พร้อมรับงานใหม่ๆ ถ้างานนั้นสามารถช่วยประชาชนได้มากกว่านี้ครับ
อืม ตอบแบบนี้เนี่ยนี่ถ้าไม่ติดว่าเธอกำลังเป็นนายตำรวจที่มีอนาคตไกลแล้วก็ ฉันชวนออกมาเป็นนักการเมืองด้วยกันแล้วล่ะ <laughs> เออนี่แล้วเรื่องวันก่อนเนี่ยยังไงก็ต้องขอโทษแทนลูกสาวฉันด้วยนะ
ไม่เป็นไรจริงๆครับท่าน มันเป็นอุบัติเหตุนะครับ และผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแบบนั้นนะครับ
อืมฉันเข้าใจแล้วล่ะ ว่าทำไมคมกริชเนี่ยจึงอยากให้ฉันเจอกับเรา นอบน้อม ฉลาด รักความก้าวหน้า ทำงานไม่กี่ปีนี่ก็ได้ขึ้นเป็นถึงรองผู้กำกับแล้วเนี่ย <laughs> เออนี่ไม่ว่ากันนะถ้าฉันจะต้องขอดูประวัติการทำงานของเธอก่อนก่อนที่เราจะคุยกัน
เป็นเกียรติของผมมากเลยครับ ที่ท่านให้ความสนใจในประวัติของผมนะครับ
อืม ไอ้ประวัติการทำงานเนี่ยมันก็บอกอะไรไว้ได้หลายๆอย่างอะนะ แต่มีอยู่อย่างหนึ่งที่มันไม่ได้บอกเอาไว้ เธอมีแฟนหรือยัง แต่ดูจากประวัติการทำงานของเธอเนี่ยทำงานหนักขนาดนี้คงไม่มีเวลาไปหาแฟนที่ไหนหรอกใช่ไหม
ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนบล็อกกับน้ำหวานวันนี้นะคะ เราพามาที่เดอะศาลายา ที่แห่งนี้นะคะ มีสถานที่สุดพิเศษที่หนึ่งนะคะ ที่ขอบอกไว้ก่อนเลยว่า ถ้าคุณมีแฟนหรือว่ามีคนรักเนี่ย คุณห้ามพลาดเด็ดขาด เพราะที่นี่คือ หนุมานขานรักค่ะ เขาว่ากันว่าสำหรับใครนะคะที่มีแฟนแล้วอยากจะรู้ว่าคนรักของคุณเนี่ยเป็นเนื้อคู่หรือเป็นคู่แท้กันจริงไหม ให้พาอีกคนไปยืนอยู่อีกฟากฝั่งของม่านน้ำขอบอกก่อนนะคะว่าม่านน้ำนี้มันเปิดปิดแบบแรนดอมไม่ได้ตายตัวนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้ทุกคนอธิษฐานแล้วก็เดินฝ่าม่านน้ำเข้ามาหากันเลยค่ะ ถ้าคุณเป็นเนื้อคู่กันจริงเนี่ยคุณก็จะไม่เปียกเพราะว่าหนุมานจะหยุดพ่นน้ำเพื่อเปิดทางรักให้ทุกคนนั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้ว่าวันนี้หวานจะมาคนเดียวเพราะ โสดแต่ว่าไหนๆเราก็มาถึงที่นี่กันแล้วนะคะหวานก็อยากจะรู้ว่าหวานเนี่ยจะเปียกหรือไม่เปียก ถ้าพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ คุณ
ผมขอโทษ ผมบอกแล้วไงที่ผมมาวันนี้ เพราะเรื่องที่เข้าใจผิดกันวันก่อน เพราะฉะนั้นคงไม่มีคำไหนที่ผมควรพูดมากกว่าคำว่า ผมขอโทษ
ที่คุณขอโทษฉันนะ เพราะว่าคุณรู้สึกผิดจริงๆหรือว่าขอโทษ เพราะเพิ่งรู้ว่าฉันเป็นลูกสาวของท่านสมยศคนสนิทของท่านรัฐมนตรี
ถ้าผมปฏิเสธเนี่ยคุณคงไม่เชื่อ ถูกต้อง เพราะว่าคุณเป็นลูกสาวของท่านสมยศ
ก็ดี อย่างน้อยคุณก็เป็นลูกผู้ชายพอที่จะยอมรับความทุเรศของตัวเอง อ๋อ และที่คุณบอกว่าคุณอยากจะปรับความเข้าใจ นั่นมาใช้สำหรับคนที่เป็นเพื่อนกันเป็นแฟนกันเขาถึงปรับความเข้าใจกัน แต่สำหรับคุณ ฉันไม่ได้อยากจะเป็นอะไรด้วยสักอย่าง
คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลาง